สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกงป่าเนื้อวัวกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเนื้อเลาะซี่โครงนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมจะชอบกินเนื้อเลาะซี่โครงมากกว่า เนื้อสันหรือว่าเนื้ออื่น เพราะว่าเนื้อเลาะซี่โครงนี้เอามาต้มแซ่บก็อร่อย เอามาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก็อร่อย เอามาแกงป่าก็อร่อยนะคะ นี่แล้วก็ละลายพริกลงไปเลยนะคะ ละลายไปกับน้ำนะคะ นี่คือแกงป่าโบราณนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้น้ำเดือด พริกเดือดก่อนนะคะ แกงแบบบ้านป่านะคะ รสชาติก็จะจัดจ้านนิดนึงสำหรับแกงป่านะคะ วันนี้ไม่มีลูกพริกไทยสด แล้วก็ไม่มีพริกสดนะคะ เพียงแต่ว่าพริกสดนี้เราก็โขลกใส่ไปในน้ำพริกนี้เลยนะคะ จะทำให้รสชาตินี้หอมและก็กลิ่นแรง เรียกว่าร้อนแรงนะคะ คือตำพริกสดปนลงไปด้วยนะคะหอมจังกลิ่นฉุนปุ๊บเลยนะคะ เมื่อเดือดดีผัดพริกได้ดีแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปพอประมาณที่เราจะกินได้1ถ้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแป๊บ เมื่อน้ำแกงเริ่มเดือดเราก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเลาะซี่โครงนะคะ เนื้อวัวเลาะซี่โครง เดี๋ยวเราก็รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือนะคะ เป็นเกลือแกง เกลือแกงหรือว่าเกลือสมุทรนี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะ สัก2หยิบมือแล้วแต่นะคะ ใครกินเค็มมากเค็มน้อยบ้านไร่วังพยอมจะไม่ค่อยกินเค็มนะคะ เพราะว่าสูงอายุแล้ว อย่าไปกินเค็มมาก อย่าไปกินรสจัด ก็จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นกว่าผู้สูงวัยด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักไปชิมกันก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ รสชาติยังไม่เค็มนะคะ ก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึง แล้วเราก็จะใส่ใบกระเพรานะคะ หรือถ้าใครจะใส่ ผงชูรส ผงแซ่บ ก็ใส่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลย กะเพรานี้ก็จะเป็นกะเพราโบราณนะคะ กลิ่นจะหอมมากกว่า กะเพราที่เขาขาย เมล็ดพันธุ์ที่เป็นซองๆนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงป่าเนื้อใส่ใบกะเพรานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ